ค่ะ อีกหัวข้อหนึ่งที่ออกสอบนะคะ ก็คือเรื่องความชันของเส้นตรง ความชันก็คือความเอียงของเส้นนะคะ เป็นการหาว่าเส้นเนี่ยจะเอียงเยอะหรือเอียงน้อย แล้วก็เวลามีสมการเนี่ย พอเราหาความชันเราจะสามารถรู้ได้ด้วยว่าเส้นนั้นน่ะเอียงข้างไหน เอียงไปข้างขวาหรือว่าเอียงไปข้างซ้ายนะคะ อย่างนี้เรียกว่าเอียงทำมุมแหลม อย่างนี้เรียกว่าเอียงทำมุมป้านนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเส้นตรงสองเส้นนะคะ มันขนานกันหรือว่ามันตั้งฉากกันแบบนี้นะคะ ความชันเราจะแทนด้วยตัว m นะคะ มาดูวิธีการหาเลย เมื่อมีสมการมาให้ เราจะหาความชันได้ยังไง วิธีแรกก็คือให้ใช้สูตรนะคะ สูตรก็คือ m เท่ากับลบ a ส่วน b ค่ะ วิธีที่สองคือใช้วิธีการจัดรูปสมการนะคะ โดยการจัดรูปให้มีค่าเป็น mx บวก b นะคะ เมื่อเราจัดรูปแล้วให้ y อยู่ข้างซ้ายตัวเดียว ที่เหลือย้ายมาข้างขวาให้หมดเลย เราจะมองเห็นความชัน ความชันที่เราเห็นก็คือจะเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าวิธีที่หนึ่งเราจะใช้สูตรเนี่ย สมการเรานะคะจะต้อง x กับ y จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะคะ x กับ y จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันของสมการแบบเนี้ยเป็นต้น เห็นไหม x กับ y อยู่ฝั่งเดียวกัน ถ้า x กับ y อยู่คนละฝั่ง เราจะต้องย้ายข้างให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะคะ หรือถ้า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบของ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ สมมติว่าเรามีสมการหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราหา a b c ก่อน a b c คืออะไร ตามนี้เลยค่ะ a คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์หน้า x b คือตัวเลขที่อยู่หน้า y เรียกว่าสัมประสิทธิ์หน้า y c ก็คือตัวข้างหลังตรงนี้ไม่มี x ไม่มี y นะคะ ซึ่งเราไม่ใช้ตัว c เราใช้แค่ตัวเลขหน้า x กับตัวเลขหน้า y นะคะ ทีนี้เวลาใช้ตัวเลขหน้า x กับตัวเลขหน้า y เนี่ย ให้เอาเครื่องหมายของมันมาด้วยนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบหนูก็ต้องใส่ลบ ถ้าตรงนี้เป็นบวกก็เอาเป็นเลขบวกนะคะอ่ะอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง เราหาก่อนค่า a เป็นอะไร ค่า a ก็คือเลขหน้า x เนอะ ก็คือสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ a ต่อไป b คืออะไร ตรงนี้เป็นติดลบหน้า y ถ้าไม่เขียนแปลว่ามันคือเลขหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่า b คืออันนี้ค่ะ b คือลบหนึ่ง เห็นไหม อันนี้ a คือสามนะคะ แล้วก็ b คือลบหนึ่ง ลองหากันเลย ก็จะได้ว่า m เท่ากับ ลบ มีลบนะ เราต้องใส่ลบด้วย หรือวิธีการที่จะทำให้เราแบบไม่พลาดนะ ใส่ a ส่วน b ไปก่อน a คือสาม b คือลบหนึ่ง เสร็จแล้วหน้า a ต้องมีลบด้วย ก็ติดลบแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแปลว่า m เท่ากับลบสามส่วนด้วยลบหนึ่ง ลบหารลบได้บวก ก็จะเป็นสามส่วนหนึ่งก็คือสาม สรุปข้อนี้ความชันเท่ากับสามค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่สองบ้าง ถ้าเราไม่ใช้สูตรเราจะหาได้ยังไงนะคะ จัดรูปยังไงก็ได้ให้ y อยู่คนเดียวและหน้า y ต้องเป็นบวก เสร็จแล้วค่อยเอา y เนี่ยมาไว้ทางซ้ายมือนะคะ ถ้า หน้า y ติดลบแบบนี้แนะนำว่าให้ย้าย y ก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่า y เป็นลบ เดี๋ยวเราจะย้าย y ไปข้างขวาตรงนี้เนาะ ก็จะกลายเป็น จากศูนย์ก็ไปบวก y ศูนย์บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นเนอะเพราะฉะนั้นศูนย์บวก y ก็ต้องได้ y พอเราย้าย y ไปก็จะเหลือแค่ สาม เอ็กซ์ ลบห้านะคะ สาม เอ็กซ์ ลบห้า ทีนี้ดูไม่ถนัด ถ้าอยากดูถนัดให้เอา y มาข้างซ้าย เราก็จับอันนี้กับอันเนี้ยสลับฝั่งกัน เวลาสลับฝั่งไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะ เพราะเราแค่สลับข้างเฉยๆ y ก็มาอยู่ข้างซ้ายค่ะ สาม เอ็กซ์ ลบห้า ก็ไปอยู่ข้างขวา ทีนี้ความชันอยู่ไหน ตามรูปแบบสมการเราเลยค่ะ ความชันคือตัวเลขหน้า x หลังจากเราทำให้ y อยู่คนเดียวแล้ว เห็นไหม ตัวเลขหน้า x คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นความชันคือสาม เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหน เราก็จะได้ความชันเท่ากันหมดเลย ก็คือสาม โอเคเนาะ อ่ะ เอาใหม่ ต่อไปลองดูข้อสองนะคะ นี่ มาหา a กับ b ก่อนเลย a คือตัวเลขหน้า x ค่ะ b คือตัวเลขหน้า y แปลว่าห้าคือ a แล้วก็ b ก็คือหนึ่ง b นะ อ่ะ ลองดู เพราะฉะนั้น m เท่ากับ a ก็คือห้า b คือหนึ่ง เป็นห้าส่วนหนึ่งนะคะ มีติดลบด้วยใส่ลบเข้าไป ลบห้าส่วนหนึ่งก็คือลบห้า จบแล้ว เห็นไหม อ่ะ ลองมาดูวิธีการจัดรูปนะคะ จากโจทย์ ห้า เอ็กซ์ บวก y บวกสาม เท่ากับศูนย์ ทำยังไงก็ได้ให้หน้า y เป็นบวกและ y อยู่คนเดียว อันเนี้ย y เป็นบวกเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นต้องการให้ y อยู่คนเดียว แปลว่าเราต้องย้าย ห้า เอ็กซ์ กับย้ายสาม ไปไว้ฝั่งนี้นะคะ y ก็จะอยู่คนเดียว อ่ะ ห้า เอ็กซ์ ย้ายไปข้างขวาก็เป็นลบ ห้า เอ็กซ์ จากบวกสาม ย้ายไปก็เป็นลบสาม จบแล้วแค่นี้เอง เห็นไหม y อยู่คนเดียวแล้ว ที่เหลือฝั่งนี้ก็เอาไว้ดูความชัน ความชันคืออะไร คือตัวเลขหน้า x ค่ะ เห็นไหม ความชันก็จะได้เท่ากับลบห้า เท่ากัน ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามนะคะ ต่อไปค่ะ ลองดูข้อใหม่นะ ข้อสาม อ่า ข้อที่สาม หาความชันเหมือนเดิม หา a กับ b เนอะ a คือตัวเลขหน้า x ค่ะ อันนี้ก็คือ a b คือตัวเลขหน้า y อันนี้ก็คือ b นะคะ ลองมาหากัน m เท่ากับลบ a ส่วน b ก็คือลบหนึ่งส่วนสาม อันนี้ตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะคะ ความชันเราสามารถเป็นเศษส่วนหรือว่าเป็นทศนิยมก็ได้ อันนี้ทำเป็น อ่า เศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้แล้ว อันนี้ต่ำแล้วก็ตอบเท่านี้เลย ลบหนึ่งส่วนสาม ต่อไปเราถ้าเราจัดรูปเราจะทำยังไง ลองดูนะ จากโจทย์นะคะ x บวก สาม วาย เท่ากับลบห้า เราก็ลองย้ายข้าง ทำยังไงก็ได้ให้ y อยู่ตัวเดียว หน้า y เป็นบวกแล้ว แปลว่าไม่ต้อง y ย้าย y นะคะ ข้อเมื่อกี้ y มันติดลบ เราก็เลยต้องย้ายไปข้างขวา เห็นปะ แต่ว่าข้อนี้ y มันเป็นบวกแล้ว ไม่ต้องย้าย เราจะย้ายแค่ x เนอะ เนื่องจากว่า x นี้เป็นบวก พอย้ายไปก็จะเป็นลบ ก็จะได้เป็น สาม วาย เท่ากับปกตินะเราจะลบ x แบบนี้ไปต่อท้ายเลยใช่ปะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราอยากให้ x มันอยู่ตัวแรกนะคะ เราก็เอาใส่ x ไว้ตัวแรกเป็นลบ x แล้วต่อด้วยลบห้าแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ถนัดนะจะใส่ลบ x แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ลบ x ดู ลบห้าอยู่ที่เดิมเนอะ แล้วเราย้าย x มาก็ลบ x ต่อไปค่ะ เราจะให้ y อยู่คนเดียว เราก็ต้องย้ายสามไปเนอะ ทีนี้สามมันคูณอยู่ใช่ไหม คูณอยู่ก็ต้องย้ายไปหารใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบห้าลบด้วย x ทั้งหมดส่วนสาม ทีนี้เวลาเขียนทั้งหมดส่วนสามเนี่ย เรามักจะมองไม่ออกว่าแบบ เฮ้ย ความชันมันคืออะไร ให้เอาเลขสามเนี่ยแยกล่างออกเป็นเศษส่วนของทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับลบห้าส่วนสาม แล้วก็ลบด้วย x ส่วนสาม ข้างบนเนี่ยปกติแล้วเรา ถ้ามันไม่มีเลขอะไรมันคือเลขหนึ่งถูกไหม ต้องเติมหนึ่งด้วยนะ ก็จะมองเป็นลบหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะคะ จบแล้วเห็นไหม y อยู่ข้างซ้ายคนเดียวแล้วมองความชันได้แล้ว ความชันไม่ใช่ตัวเลขตัวแรกนะ ความชันคือตัวเลขข้างหน้า x ไม่ว่า x จะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง เราต้องไปตาม x เสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ความชันก็คือตัวนี้ค่ะ เลขหน้า x ลบหนึ่งส่วนสาม เห็นปะ ได้เท่ากันเลย ใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ เหมือนเดิมลองดูนะ ถ้าเราใช้ เอ บี ก็จะเป็นเลขหน้า x คือ a นะคะ เลขหน้า y คือ b b คือลบสามนะ ต้องเอาเครื่องหมายลบไปด้วย นี่ a อ่ะ ลองแทนค่าดูเนาะ m เท่ากับลบหกส่วนด้วย b ก็คือลบสาม อ่ะ ลบหกส่วนด้วยลบสาม m ก็มีค่าเท่ากับสองพอดีแบบนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเราลองใช้วิธีการจัดรูป จากโจทย์ หก x ลบ สาม y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ข้อนี้ y ติดลบเนอะ เราก็ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ y มันเป็นบวก ก็ต้องย้ายข้าง y ไปก่อน ย้าย y ไป ฟึบ ข้างนี้ ฝั่งนี้เราก็จะเหลือเป็น หก x บวก สี่ ลบสาม ย้ายไปก็เป็นบวกแล้ว บวก สาม y นะคะ ต่อไปเราจะหา y เนอะ เราก็ต้องย้ายสามมาหาร ก็จะกลายเป็นเดี๋ยวเอาสามแยกล่างกันเลยนะ หก x ส่วนด้วยสาม บวกด้วย สี่ ก็ส่วนด้วยสามเหมือนกัน เท่ากับ y นี่ ตรงนี้ตัดกันได้นะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก แปลว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือ สอง x บวก สี่ ส่วนสาม เท่ากับ y อ่ะ y อยู่คนเดียวละ ดูความชันได้ละ ความชันคืออะไร ก็คือตัวเลขหน้า x เห็นปะ ได้เท่ากับสอง เหมือนกันเลยนะคะ ขอแทรกเป็นข้อ สี่จุดหนึ่ง นะ หก x ลบ สอง y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ วิธีที่หนึ่ง ใช้สูตร m เท่ากับลบ a ส่วน b นะคะ ลองหาดู อ่ะ a คืออะไรเอ่ย a คือ หก แล้วก็ b คือลบสองเนอะ อ่ะ ลองหาดู m เท่ากับ a คือ หก b คือลบสอง แต่ว่า a ติดลบด้วย อย่าลืมนะ ตรงนี้หารกันได้มีค่า m เท่ากับ สาม เห็นไหม เสร็จแล้ว นี่วิธีที่หนึ่ง ต่อไปวิธีที่สอง ลองดูนะ หก x ลบ สอง y บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์ ทำเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกต้องทำให้ y เป็นบวกก่อนมันจะง่ายนะ ก็ย้ายไป ย้าย y ไปทั้งก้อนเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สอง y ฝั่งนี้ก็จะเหลือ หก x บวก สี่ เนอะ ต่อไปเราอยากหา y ก็ย้าย สอง มาหาร แยกล่างออก ถ้ามันมี สอง ตัว แยกล่าง สอง หารแบบนี้ สอง ตัวเลยนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สาม x สี่หารสองได้บวก สอง เห็นไหม สุดท้ายได้ค่า m เท่ากันเลย m เท่ากับ สาม เหมือนเดิม อ่ะ ต่อไปมาดูข้อห้าค่ะ ข้อห้าดู ค่า a กับ b คืออะไร a คือหนึ่ง b ก็คือหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความชันก็จะเป็น m เท่ากับ ติดลบด้วยนะ แล้วก็หนึ่งส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น m ก็เลยได้ลบหนึ่งนะคะ อ่ะ ลองจัดรูป จากโจทย์ x บวก y เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหม ทีนี้เราอยากให้ y อยู่คนเดียวก็ต้องย้าย x ไป อ่ะ ก็จะเป็น y เท่ากับ x ย้ายไปก็ต้องเป็นลบ ลบ x หมดแล้วมีแค่นี้ ความชันคืออะไรคะ คือตัวเลขข้างหน้า x ซึ่งตัวเลขหน้า x คือลบหนึ่ง จบแล้วได้เท่ากันเลย วิธีไหนก็ได้ อ่ะ ข้อหกบ้าง ข้อหกนะคะ สมการหน้าตาเป็นแบบนี้ดูความชัน a คือ a คือหนึ่งนะ แล้วก็ b คือลบหนึ่ง อ่ะ ลองมาใส่ a คือหนึ่ง ต้องใส่ลบด้วย ส่วน b เนี่ยคือลบหนึ่งอยู่แล้วโดยตัวของมันเอง สรุปแล้วความชันข้อนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ ถ้าใช้วิธีจัดรูป อ่ะ จัดรูปก็คือ x ลบ y เท่ากับศูนย์ อุ๊ย ข้อนี้ y เป็นลบใช่ไหม ถ้า y เป็นลบต้องย้าย y ให้เป็นบวกก่อน ก็จะกลายเป็น x เท่ากับศูนย์บวก y ก็ได้ y อ่ะ จบแล้ว y อยู่คนเดียวแล้ว ความชันคืออะไร ความชันคือตัวเลขหน้า x อ่ะ ได้หนึ่งเท่ากัน อุ๊ย เอาใหม่ค่ะ ข้อเจ็ด ทีนี้ข้อเจ็ดปุ๊บ ความชันคือลบ a ส่วน b ใช่ไหม แต่มันไม่มีตัว y อ่ะ ลองดูนะ a เนี่ยคือเลขสอง อ่ะ เราก็ลองแทนค่าไป m เท่ากับลบสอง แต่ไม่มี y ถ้าไม่มี y แปลว่า b มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ทีนี้สมการมันก็จะกลายเป็นลบสองส่วนศูนย์ เฮ้ย สองส่วนศูนย์เนี่ย เวลาส่วนศูนย์นะมันหาค่าไม่ได้ เศษส่วนที่ข้างล่างเป็นศูนย์หาค่าไม่ได้นะคะ แปลว่าข้อนี้ความชันหาค่าไม่ได้ค่ะ ถ้าความชันหาค่าไม่ได้ เส้นจะตั้งฉากกับแกน x ค่ะ ความชันหาค่าไม่ได้ แปลว่า เส้นตั้งฉากกับแกน x ค่ะ เส้นตั้งฉากกับแกน x หรือจะจำแบบนี้ก็ได้ว่า สมการมันมีแต่ตัว x เส้นมันก็เลยตั้งฉากกับแกน x อย่างเดียวเท่านั้นอ่ะหน้าตากราฟจะเป็นยังไง หน้าตากราฟก็สมมติว่าตรงนี้เป็นแกน y ตรงนี้แกน x เนาะ แกน x ตรงนี้แกน y ให้เราย้ายข้างสมการก่อน ถ้าเราจัดรูปนะ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ เท่ากับเจ็ด แปลว่า x เท่ากับเจ็ดส่วนสองใช่ปะ แปลว่าสมการจะตัด x ตรงเลข สมมุติตรงนี้คือเลขเจ็ดส่วนสอง เจ็ดส่วนสอง เส้นกราฟจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะลากมาตั้งฉากกับแกน x ที่เลขเจ็ดส่วนสองแบบนี้เลย เจ็ดส่วนสองคือ สามจุดห้า เนอะ แบบนี้เลย นี่คือสมการนั้น กราฟอันนั้น ซึ่งถ้ามันตั้งฉากกับแกน x ในขณะเดียวกัน ถ้าเราจะพูดถึงลักษณะเส้นนี้ว่ามันสัมพันธ์กับแกน y ยังไง ก็คือ นอกจากมันตั้งฉากกับแกน x แล้วมันยังขนานกับแกน y ด้วยค่ะ เส้นนี้พูดได้สองแบบนะ ถ้าพูด ถ้าพูดถึงว่าเส้นนี้กับแกน x มันเป็นยังไงกัน มันตั้งฉากกันค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเส้นนี้กับแกน y มันจะเป็นยังไงกันคะ มันจะขนานกันค่ะ และขนานแกน y โอเคป่ะ เท่านี้ ตรงข้ามกันค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าสมการเรามีแต่ตัว y อ่า สมการเรามีแต่ตัว y ไม่มีตัว x ใช่ไหม ตัว x ไม่มีแปลว่า a มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ส่วนตรงนี้เลขหน้า y ก็คือ b เหมือนเดิม อ่ะ ลองดูนะ ความชันเท่ากับลบ a ก็คือลบศูนย์ส่วนด้วยหนึ่ง ถ้าศูนย์อยู่ข้างบนหาค่าได้ ศูนย์หารอะไรก็ต้องได้ศูนย์ ข้อนี้ความชันเป็นศูนย์ค่ะ อ่ะ ลองมาจัดรูป y ลบห้าเท่ากับศูนย์ y ก็จะเท่ากับห้า ถ้าสมการมีแต่ตัว y แปลว่ากราฟจะตัดแกน y อย่างเดียวค่ะ กราฟตั้งฉากกับแกน y ถ้ากราฟมันตั้งฉากแกน y ก็แปลว่ามันจะขนานกับแกน x ค่ะ อ่ะ หน้าตากราฟจะเป็นยังไง สมมุติว่าเรามีแกน y แล้วก็มีแกน x สมมุติตรงนี้คือเลขห้า เส้นกราฟจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเส้นนอน นอนเลยแบบนี้เลย แล้วก็ตัดแกน y ตรงเลขห้า เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่ามันสัมพันธ์กับแกน y ยังไงคะ เส้นนี้มันจะตั้งฉากกับแกน y ค่ะ แต่ถ้าพูดว่ามันสัมพันธ์กับแกน x ยังไง เราจะบอกว่าเส้นนี้มันขนานกับแกน x พอดีเลยนะ แล้วก็ตัดแกน y ตรงเลขห้าพอดีเลย ซึ่งเส้นที่เป็นเส้นนอนๆแบบเนี้ย ความชันจะเท่ากับศูนย์ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของเส้นแต่ละเส้นกัน นี่ดูนะ สมการไหนก็ตาม สมมุติว่าสมการหนึ่งลากเส้นออกมาจะได้เส้นหนึ่งเส้นนะคะ อย่างเช่นสมการนี้ก็ได้เส้นนี้ สมการ y ลบห้าก็ได้เส้นเป็นแบบนี้สีแดงนะคะ อันนี้ก็ได้เส้นหนึ่ง อันนี้ก็ได้อีกเส้นหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเขาถามว่าสมการเส้นไหนมันขนานกันบ้าง อ่า ลองดู อันที่มันขนานกัน สมการจะมีความชันเท่ากัน อย่างเช่น อ่า เรามาดูอันนี้ ข้อไหนบ้างความชันเท่ากันคะ ข้อหนึ่งใช่ไหม ข้อหนึ่งกับข้อ สี่จุดหนึ่ง อ่ะ ลองมาดู ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ความชันเป็นสาม ข้อ สี่จุดหนึ่ง ความชันก็เป็นสาม ทั้งๆที่สมการคนละอันกัน เห็นปะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะกล่าวได้ว่าข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง สมการในข้อหนึ่งนะ ขนานกับข้อ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ แบบนี้เรียกสมการขนานกัน โอเคปะ แต่ถ้าสมมติว่าความชันอันไหนก็แล้วแต่คูณกันได้ลบหนึ่ง อ่ะ ดูนะ อย่างเช่นข้อห้ากับข้อหก ข้อห้า ข้อห้าความชันเป็นลบหนึ่งใช่ไหม ข้อหกความชันเป็นหนึ่ง ถ้าเราเอาหนึ่ง ถ้าเราเอาลบหนึ่งไปคูณกับหนึ่ง ได้เท่ากับลบหนึ่งพอดี ข้อไหนความชันคูณกันได้ลบหนึ่ง เส้นมันจะตั้งฉากกันค่ะ แปลว่าอันนี้มาจากข้อห้านะ อันนี้มาจากข้อห้า อันนี้เป็นความชันของข้อหก เห็นปะ ถ้ามันคูณกันแล้วมันได้ลบหนึ่งพอดี แปลว่าข้อห้าตั้งฉากกับข้อหกค่ะ อ่ะ แค่นี้เลย อันนี้ออกข้อสอบประมาณ สองถึงสาม ข้อนะคะ ใน เอ่อ ข้อสอบคณิตพื้น